สวัสดีครับ พบกับเซียนใหญ่ไส้แตกนะครับ เป็นคู่ที่ 3 แล้วนะครับ สำหรับวันศุกร์ที่ 27 สิงหานี้ครับ เป็นคู่ระหว่างน็องต์กับโอลิมปิกลียงนะครับผมบอลฝรั่งเศสครับช่วงเวลาตี 2นะครับผม น็องต์กับลียงนี้พบกันมา 10 นัดหลังสุดนี้น็องต์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ถึง 6 นะครับผม ผลงานในบ้านของน็องต์ 3 นัดหลังสุด น็องต์ชนะเม็ตซ์ 2-0 กระชับมิตร 2 นัดก็ แพ้ลอริยอง 1-0 ชนะแบส 3-1 ครับ ผลงานนอกบ้านของลียง นัดแรกแพ้อองเช่ไป 3-0 ครับ กระชับมิตรแพ้ปอโต้ไป 5-3 กระชับมิตรอีกนัดหนึ่งแพ้สปอร์ติตูก้าไป 3-2 ครับ อาการน่าเป็นห่วงเหมือนกันนะครับสำหรับลียงที่ออกนอกบ้านวันนี้ แต่อย่างไร ก็ตามนะครับโอลิมปิกลียงไม่ชนะใครตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาฟอร์มห่วย แต่พวกเขา ชนะ 3 เกมหลังเมื่อพบกับน็องต์ เหมือนเป็น งูเหลือมเชือกกล้วยครับ คือถึงผลงานจะไม่ดีแต่ว่าเจอ ทีมที่เคยชนะ ก็เหมือนจะรู้ทางอ่ะเหมือนรู้แก้วครับว่า ยังไง ทีมเราก็จะชนะอะไรอย่างเงี้ยครับ ดูแล้วมันเป็นสถิติครับยังไงมันก็ยังคงเป็นสถิติอยู่วันทั้งค่ำ ผมมองดูแล้วก็น่าจะมีสัก1ประตูครับเป็นอย่างต่ำ แต่บอลคู่นี้ดูแล้วไม่น่าจะสูงนะครับอาจจะมี 1-0 ยังไงติดตามเชียร์ดูนะครับโอลิมปิกลียง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับลียง